โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้จะได้อ่านพระวินัย กันที่ 16 เรื่องจำพรรษา เป็นธรรมเนียมของบ้านเมืองในครั้งโบราณ เมื่อถึงฤดูฝนต้องงดการไปมาหาสู่ต่างเมืองชั่วคราว มีตัวอย่าง เช่นพ่อค้าสัตว์พาหนะถึงฤดูฝนณที่ใด ต้องหยุดพักณที่นั้นเป็นอย่างนี้เพราะการเดินทางไปไม่สะดวก นอกจากนี้ยังจะถูกน้ำป่าหลากมาท่วมด้วย เมื่อครั้งปฐมโพธิกาลภิกษุยังมีน้อย ถึงฤดูฝนท่านก็หยุดเที่ยวจาริกตามลำพังของท่านเอง ไม่ต้องทรงตั้งเป็นธรรมเนียม ครั้นมีภิกษุมากขึ้น จึงได้ทรงตั้งเป็นธรรมเนียม เมื่อถึงฤดูฝนให้หยุดที่เดียว ไม่ค้างแรมณที่ไหนตลอด3 เดือน เราเรียกว่าจำพรรษา ดิถีกำหนดให้เข้าพรรษาเรียกว่า วัสสูปนายิกา ในบาลีกล่าวไว้สองคือ ปุริมิกาวัสสูปนายิกา วันเข้าพรรษาต้นหนึ่ง ปัจฉิมิกาวัสสูปนายิกา วันเข้าพรรษาหลังหนึ่ง วันเข้าพรรษาแรก มีที่กำหนดว่า เมื่อพระจันทร์เพ็ญเสวยฤกษ์อาสาฬหะล่วงไปแล้ววันหนึ่ง คือวันแรม1 ค่ำเดือน 8 เข้าพรรษาหลังเมื่อพระจันทร์เพ็ญเสวยฤกษ์อาสาฬหะนั้นล่วงไปแล้วเดือนหนึ่ง เหตุไฉนจึงกำหนดวันเข้าพรรษาไว้เป็นสอง เป็นปัญหาที่มัวอยู่สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปเรศวชิราลงกรณ์เสด็จพระอุปัชฌาย์ของข้าพเจ้า ทรงสันนิษฐานว่า วันเข้าพรรษาในปีหนึ่งมีวันเดียว แต่ในบาลีกล่าวไว้เป็นสองนั้น ปุริมิกาวัสสูปนายิกา ได้แก่วันเข้าพรรษาในปี มีปกติกมาส ปัจฉิมมิกาวัสสูปนายิกา ได้แก่วันเข้าพรรษาในปีมีอธิกมาส ที่ต้องเลื่อนวันจำพรรษาจากกำหนดแรกออกไปอีก1 เดือน พระมตินี้ เพ่งอาการเพียงเท่านั้นชอบแก่เหตุ แต่ตามโหราศาสตร์การที่ต้องเลื่อน วันจำพรรษาออกไปอีกเดือนหนึ่ง คือเพิ่มอธิกมาสนั้นก็เพราะในวันเพ็ญแรก พระจันทร์ยังหย่อนโคจรไม่ถึงฤกษ์อาสาฬหะ ถึงฤกษ์นั้น ต่อวันเพ็ญหลังเมื่อเป็นเช่นนี้วันเข้าพรรษาก็มีแต่วันเดียว คือเมื่อพระจันทร์เพ็ญเสวยฤกษ์อาสาฬหะล่วงไปแล้ววันหนึ่ง เทียบกับสุริยคติการหลังวันเพ็ญในเดือนกรกฎาคมถ้าในเดือนนั้น <coughs> มีวันเพ็ญเป็นสองหลังวันเพ็ญ หลังข้าพเจ้าเชื่อว่า ครั้งรจนาบาลีพวกภิกษุคงไม่เข้าใจในโหราศาสตร์ถึงกับจะหมายความว่า วันเข้าพรรษาหลังกำหนดเมื่อพระจันทร์เสวยฤกษ์อาสาฬหะล่วงไปแล้วเดือนหนึ่งนั้น อันเทียบได้กันกับวันเพ็ญในเดือนสิงหาคม คงเอากำหนดเดือนหนึ่งที่ต้องเลื่อนออกไปนั้นบวกเข้ากล่าวอย่างนั้นเองไม่รู้ว่าเพิ่มอธิกมาสเพื่อจะใช้วันทางจันทรคติ อันเร็วกว่าทางสุริยคติให้ลงกัน เช่นให้เลิกที่จำพรรษา อันค่อยเลื่อม จากกำหนดออกไปจนถึงเดือนหนึ่งนั้น ตรงตามเดิมเพราะเหตุนั้นพระมติของสมเด็จพระอุปัชฌายะของข้าพเจ้าน่าจะถูก ข้าพเจ้าดำริหาทางสันนิษฐานที่เหมาะกว่านี้ยังไม่แลเห็น เหตุไฉนจึงไม่ให้จำพรรษาตลอด4 เดือนฤดูฝนเป็นปัญหาที่กระจ่าง ต้องการเดือนท้ายฤดูฝนไว้เป็นจีวรการ คราวแสวงหาจีวรคราวทำจีวรผัดพระไตรจีวรเดิม ทั้งในเวลานั้นตอนเหนือน้ำคงลดแล้วเช่นในประเทศของเรา ภิกษุจำพรรษาต้องมีเสนาสนะที่มุงบังมีบานประตูเปิดปิดได้ ห้ามไม่ให้อยู่จำพรรษาในกระท่อมผีในร่ม ในตุ่มในโพรงไม้บนครกขาไม้ ในสังฆารามเป็นหน้าที่ของภิกษุผู้เสนาสนะคหาปกะจะแจกเสนาสนะแก่ภิกษุ ทั้งหลายให้พอกัน ภิกษุผู้ได้รับแจกเสนาสนะแล้วพึงปัดกวาดจัดเสนาสนะให้เรียบร้อย <coughs> จนถึงตั้งน้ำฉันน้ำใช้ให้เสร็จนี้เป็นบุรพกิจอันจะพึงกล่าว ทำก่อนเข้าพรรษา เสนาสนะควรแจกก่อนให้ผู้ได้รับมีเวลาจัดให้สะอาดทันวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาทำกันอย่างไร ในบาลีกล่าวเพียงให้ทำอะไรคือผูกใจว่าจักอยู่ในที่นี้3 เดือน ความลงสันนิษฐานนั่นเองชื่อว่าทำอะไรในที่นี้ แม้หากจะไม่ทำอะไร แต่เมื่อถึงกำหนดเข้าพรรษาแล้วไม่ไปแรมข้างไหนก็ได้ชื่อว่าเข้าพรรษาเหมือนกัน แต่ในบัดนี้ มีธรรมเนียมที่ประชุมกันกล่าวคำอธิษฐานพร้อมกันว่า อิมัสมิงอาวาเซอิมังเตมาสั่งวัดสั่งอุเปมะ แปลความว่าเราเข้าถึงฤดูฝนในอาวาสนี้ตลอดหมวด3 เดือน การจำพรรษาอยู่ในที่เดียวนี้นั้น ควรมีเขตเป็นเครื่องหมายกำหนดว่าอยู่ณที่เดียวเพียงไหน ในข้อนี้แลท่านลังเลกันจะกำหนดด้วยวิหารคือกุฏิที่อยู่หรือกำหนดด้วยอาวาสทั้งสิ้น เพราะเหตุนี้จึงตั้งธรรมเนียมอธิษฐานพรรษาเฉพาะรูปเฉพาะรูปที่กุฏิซ้ำอีกว่า อิมัสมิงวิหาเรอิมังเตมาสั่งวัดสั่งอุเปมิ แปลความอย่างเดียวกันเปลี่ยนแต่เพียง ในวิหารแทนอาวาส ข้าพเจ้าเข้าใจว่าสุดแต่จะกำหนดเขตดุจเดียวกันกับสมมุติสีมาแดนทำสังฆกรรม ถ้าภิกษุทำกุฎีอยู่จำพรรษาในป่าเฉพาะรูป เช่นนี้คงกำหนดเขตเฉพาะกุฎีกับบริเวณ คำว่าคำ เข้าในบาลีว่า ปาติปเดวิหารังอุเปติเสนาสนังปัญญาเปติ ในวันปฏิบทคือค่ำหนึ่งเข้าสู่วิหารจัดเสนาสนะ ถ้าอยู่จำพรรษาเป็นหมู่กันเช่นนี้ คงกำหนดเขตตลอดที่อยู่ของหมู่ที่เรียกว่าอาวาส เข้าในคำบาลีว่าดเวสุอาวาเสสุวัสสั่งวัสติแปลว่าอยู่จำพรรษาในอาวาสสองแห่ง ที่ท่านห้ามในภายหลังควรสันนิษฐานของท่านลงในอันกำหนดเอาอาวาสเป็นเขต จึงมีธรรมเนียมบอกเขตอาวาส ให้ภิกษุทั้งหลายรู้ในวันอธิษฐานพรรษา จะได้ยังอรุณให้ตั้งขึ้นในเขตนั้น ในวันเข้าพรรษาไม่เข้าพรรษาเที่ยวเร่ร่อนไปเสียไม่สมควรภิกษุครั้งก่อนถือเป็นการกวดขันเช่นภิกษุชาวปาถาเดินทางมาเพื่อจะเฝ้าพระศาสดา ถึงเมืองสาเกตยังอีก6 โยชน์หรือ7 โยชน์ก็จะถึงกรุงสาวัตถีที่เสด็จประทับ ก็พอถึงวันเข้าพรรษา ต้องจำใจอยู่จำพรรษาที่นั่นมีใจรันจวนถึงพระศาสดาว่า มาอยู่ในที่ใกล้แต่หาได้เฝ้าไม่ กำลังเดินทางอยู่กับพวกโคต่างก็ดีกับพวกเกวียนก็ดีหรือเดินสารไปในเรือของเขาก็ดี เมื่อวันเข้าพรรษามาถึงเข้า พึงเข้าพรรษาที่นั่น ที่ท่านแนะให้ผูกใจว่า อิทวัสสังอุเปมิแปลว่าเราเข้าพรรษาในที่นี้ ถ้าพวกโคต่างก็ดีพวกเกวียนก็ดีเขายกไปอื่น ท่านให้ไปตามเขาถ้าเขาถึงตำบลที่ภิกษุหมายจะไปในจำพรรษาท่านยอมให้อยู่จำพรรษากับพวกภิกษุในที่นั้นได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าเขาถึงถิ่นของเขาก่อนเข้าของเขาเข้าก่อน ต่างคนต่างแยกย้ายไปไม่ตั้งเป็นหมู่ดุจเดิมท่านแนะให้อยู่กับภิกษุในตำบลนั้นต่อไป เดินสารไปในเรือก็เหมือนกัน ในสามสถานนี้ท่านว่าพรรษาไม่ขาด ได้เพื่อปวารณา คราวจำพรรษาเป็นอภิลักขิตสมัยที่ภิกษุบำเพ็ญสมณธรรมจะต้องทำกติกานัดหมายกัน ห้ามไม่ให้ตั้งข้ออันไม่เป็นธรรมท่านแสดงตัวอย่างไว้ เช่นห้ามไม่ให้บอกไม่ให้เรียนพระธรรมวินัยไม่ให้สาธยายธรรมไม่ให้มีเทศห้ามไม่ให้ให้บรรพชาอุปสมบทหรือให้นิสัย ห้ามไม่ให้พูดกัน เกณฑ์ ให้ถือธุดงค์เกณฑ์ให้บำเพ็ญสมณธรรม ให้นัดหมายกันแต่ในข้ออันเป็นธรรมพูดชักนำเพื่อให้เกิดอุตสาหะในการบอกการเรียนธรรมวินัยเป็นต้น เพื่อขวนขวายในกิจพระศาสนาเพื่อรู้ประมาณในการพูดเพื่อมีแก่ใจ สมาทานธุดงค์และบำเพ็ญสมณธรรมตามสติกำลัง เพื่อเอื้อเฟื้อแนะนำกันในวัดนั้นๆเพื่อรักษาความสามัคคีไม่วิวาทแข่งแย่งกัน เพื่อรู้จักนับถือเกรงใจภิกษุอื่นเช่นจะสาธยายไม่ทำความรำคาญแก่ภิกษุผู้บำเพ็ญภาวนา หลีกไปทำในโอกาสส่วนหนึ่ง ข้อห้ามไม่ให้ตั้งกติกาอันไม่เป็นธรรมนี้ควรใช้ได้ในที่อื่นทั่วไป ภิกษุผู้ เข้าพรรษาต้องอยู่ในที่เดียวอันกำหนดด้วยเขตดังกล่าวแล้วตลอด3 เดือนจนพ้นวันปวารณาแล้วจึงจะออกเที่ยวจาริกได้อีก ถ้าหลีกไปเสียในระหว่างนั้นเกิน7 วันไม่ได้รับ ประโยชน์แห่งการจำพรรษา ดังจะกล่าวข้างหน้าถ้ามีธุระจริงๆทรงอนุญาตให้ไปได้แต่ให้กลับในวัด ใน7 วัน เรียกว่าสัตหกริณียะหรือเรียกสั้นๆว่าสัตตาหะ ไปแรมคืนในที่อื่นไม่เกินกำหนดนั้นพรรษาไม่ขาดได้อานิสงส์แห่งการจำพรรษาถ้าเกินกำหนดพรรษาขาด เมื่อจะไปด้วยสัตตาหกรณียะให้ผูกใจว่า จะกลับมาใน7 วันแม้ไม่ได้ทำใจไว้แต่เดิมเช่นไปคิดจะกลับในวันนั้นแต่เผอิญมีอันตรายเกิดขึ้นกลับไม่ได้ เห็นว่าพรรษาไม่ขาดเพราะยังอยู่ในพุทธานุญาตนั่นเอง ทั้งจิตคิดจะกลับก็มีอยู่การไปด้วยสัตตาหกรณียะ <coughs> ไม่จำจะทำพิธีก็ได้เพราะเหตุนั้นในบาลีจึงมีพระพุทธานุญาตไว้ว่า ยังอีก7 วันจะถึงวันปวารณาภิกษุออกจากอาวาสไปเสียก็ได้พรรษาไม่ขาด บาลีนี้แสดงว่าไปด้วยไม่ผูกใจจะกลับมาในที่นี้ว่าไปเลยได้นั้นเพราะวันสุดแห่งการจำพรรษาตกในวันที่7นั้น ในที่อื่นบ่งให้กลับใน7 วันนั้นเพราะยังไม่สิ้นกำหนดจำพรรษา ในช่วง3 เดือนนั้นทรงอนุญาตให้สัตตาหะได้คราวเดียวหรือหลายคราวก็ได้ ไม่ปรากฏชัดในบาลีเข้าใจกันว่าในบัดนี้หลายคราวก็ได้แต่ทำเป็นกิจลักษณะต้องมีธุระจึงไปพอเสร็จก็รีบกลับ หากจะรวมวันที่ไปในต่างคราวเข้าด้วยกัน บางทีจะไม่เกิน7 วันหรือราวนั้นเช่นนี้พอสมควร แต่ข้อที่พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า เข้าพรรษาแล้วยังไม่ทันข้ามคืนสัตตาหะก็ได้ดูรอกแรก จัดนัก จะชื่อว่าอยู่จำพรรษาได้ละหรือไม่ต้องกล่าวถึงอยู่ คืนหนึ่งแล้วไปเสียตั้ง7 คืนท่านทรงอนุญาตเป็นแท้ ใน3 เดือนอยู่ในที่จำพรรษาเพียง11หรือ12 วัน นอกจากนั้นไปเที่ยวเตร็ดเตร่เสียข้างไหนๆก็เห็นจะได้ละสิ ธุระเป็นเหตุไปด้วยสัตตหกรณียะอันกล่าวในบาลีนั้นคือ กสหธรรมิกหรือมารดาบิดาเจ็บไข้รู้เข้าไปเพื่อรักษาพยาบาลก็ได้ ขอสหธรรมิกกสันจะศึกรู้เข้าไปเพื่อระงับก็ได้ คอมีกิจสงฆ์อันเกิดขึ้นเป็นต้นว่า วิหารชำรุดลงในเวลานั้นไปเพื่อหาเครื่องทัพสัมภาระมาปฏิสังขรณ์ได้อยู่ คอละคังทายกต้องการจะบำเพ็ญกุศลส่งมานิมนต์ไปเพื่อบำรุงศรัทธาเขาได้อยู่ แม้ธุระอื่นนอกจากนี้ที่เป็นกิจลักษณะอนุโลมตามนี้เกิดขึ้นได้ ไปก็ได้เหมือนกัน ในเวลาจำพรรษาอยู่มีอันตรายเกิดขึ้นจะอยู่ต่อไปไม่ได้และไปเสียจากที่นั้นพรรษาขาดแต่ท่านไม่ปรับอาบัติในบาลีแสดงอันตรายไว้ดังนี้ ก็สุขถูกสัตว์ร้ายก็ดีโจรก็ดีปีศาจก็ดีเบียดเบียน ขอเสนาสนะถูกไฟไหม้หรือน้ำท่วม คอภัยเช่นอันเกิดขึ้นแต่ โคจรคาม ลำบากด้วยบิณฑบาตข้อนี้ในข้อนี้ชาวบ้านเขาอพยพไปจะตามเขาไปก็ควร พลคังขัดสนด้วยอาหารปกติไม่ได้อาหารหรือเภสัชอันสบายหรือไม่ได้อุปถากที่สมควร ในข้อนี้ยังทนอยู่ได้ ควรทนอยู่ไปพระศาสดาได้ทรงทำเป็นตัวอย่างไว้แล้วเมื่อครั้งทรงจำพรรษาอยู่เมืองเวรัญชา ข้าวแพงภิกษุสงฆ์ได้ความอดอยาก แม้อย่างนั้นยังเสด็จอยู่ จนตลอดพรรษา ต่ออยู่ไปอีกไม่ได้จริงๆจึงค่อยไป งองู มีหญิงมาเกลี้ยกล่อมหรือมีญาติมารบกวนล่อด้วยทรัพย์จิตเป็นธรรมชาติกับกรอกเร็ว สักหน่อยจะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ไปเสียก็ได้ เห็นทรัพย์อันหาเจ้าของมิได้ ก็ดุจเดียวกัน จอจานสงฆ์ในอาวาสอื่นรวนจะแตกหรือแตกกันแล้วไปเพื่อจะห้ามหรือเพื่อจะสมาน ในข้อนี้ถ้ากลับมาทันควรไปด้วยสัตตหกรณียะ ภิกษุรับนิมนต์ของชาวบ้านก็ดีหรือนัดกันเองก็ดีเพื่ออยู่จำพรรษาในที่ใด ไม่อยู่ในที่นั้นทำให้คลาดเสียต้อง ปฏิเทสวะทุกกฎแปลว่าทุกกฎเพราะรับคำ แม้ในการรับคำอย่างอื่นแล้วทำให้คลาดก็เหมือนกัน ท่านปรับเพียงทุกกฎนั้นมีอธิบายว่าเพราะเจตนาเดิมบริสุทธิ์ถ้าจงใจจะทำให้คลาดมาแต่ต้น ท่านว่าเป็นปาจิตติยะเพราะรับเป็นทุกกฎเพราะทำให้คลาด ข้าพเจ้าเห็นว่าวัตถุยังไม่จัดว่าเท็จลงไปโดยส่วนเดียวเหมือนเห็นจงใจพูดว่าไม่เห็น ความสำเร็จผลอยู่ที่ทำหรือไม่ทำถ้าจะเทียบกับองค์ของมุสาก็เท่ากับวัตถุไม่ปรากฏแต่มีเจตนา และยังไม่ได้ทำวิการกายหรือวาจาให้เขาเข้าใจด้วย ยังไม่สำเร็จเป็นมุสาควรปรับเป็นปฏิสวะ ทุกกฎ ตามบาลีเท่านั้น แต่ทุกกฎเพราะทำผิดสัญญาชนิดนี้อย่าพึงเข้าใจว่าเบาล่วงได้ง่ายๆอาจให้ร้ายกว่ามุสาบางอย่างก็ได้ ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาตลอดกาลจนได้ปวารณาแล้วย่อมได้อานิสงส์แห่งการจำพรรษา แต่นับแต่วันปฏิบทไปเดือนหนึ่งคือเที่ยวไปไม่ต้องบอกลาตามสิกขาบทที่6แห่งอเจลกวรรคในปาจิตตี เที่ยวจาริกไปไม่ต้องถือเอาไตรจีวรไปครบสำรับหนึ่งฉันคณะโพธและปรัมปรโพธได้หนึ่งเก็บอติเรกจีวรไว้ได้ตามปรารถนาหนึ่งจีวรอันเกิดขึ้นในที่นั้น เป็นของได้แก่พวกเธอหนึ่ง ทั้งได้โอกาสเพื่อจากการกฐินและได้รับอานิสงส์5ข้างต้นนั้นเพิ่มเข้าไปอีก4 เดือน ในฤดูเหมัน ได้อ่านพระวินัย เรื่องจำพรรษาจบเพียงแค่นี้ ในวัดมกุฏนั้นมีกำหนดเขตจำพรรษา เป็นเฉพาะ <coughs> อันหนึ่งโบราณคติสืบมา ท่านบอกให้รู้เขตอาวาสเป็นที่รักษาอรุณ เมื่อภิกษุมีกิจไปนอกอาวาส พึงกลับมาให้ทันอรุณรักษาอรุณในอาวาส ตามเขตกำหนดเพราะฉะนั้น เมื่อจะอธิษฐานการจำพรรษาพึงรู้เขตอาวาสก่อน ในวัดวกุฏกษัตริยารามนี้มีกำหนดเขตดังนี้ ด้วยด้านหน้าวัดภายในแต่ถนนกรุงเกษมเข้ามาด้านข้างทั้งสองภายในแต่คูวัดเข้ามา ปัจจุบันคูวัดทั้งสองได้ถมไปแล้วจึงนับตามแนวถนนรอบภายในวัดคือทางตะวันตกนับแต่หลังอาคารวัดเข้ามา ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ นับตามแนวถนนหน้าโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริย์เข้ามา ส่วนทางด้านหลังนับแต่กำแพงกั้นโรงเรียน นายร้อยจปร หรือหลังโรงเรียนวชิรมกุฏเข้ามาเพราะฉะนั้น เมื่อภิกษุมีกิจออกไปนอกอาวาสพึงกลับมาให้ทันอรุณรักษาอรุณในอาวาสตามกำหนดการดังกล่าวแล้ว